เคล็ดลับการใช้เม็ดดินเผามวลเบาซ้ำให้สะอาดและปลอดเชื้อ เม็ดดินเผามวลเบาใช้แล้วจะทิ้งก็เสียดาย แต่จะใช้ซ้ำเลยก็กลัวเชื้อรา วันนี้ Leat Grow มีเคล็ดลับง่ายๆ ทำให้เม็ดดินเผาเก่ากลับมาสะอาด ปลอดเชื้อ พร้อมใช้ใหม่อีกหลายรอบเลย ขั้นแรก แยกเศษดินและรากเก่าให้หมดก่อน เพราะรากเน่าหรือดินชื้นๆนี่แหละ ตัวการของเชื้อราในรอบต่อไป ต่อมาล้างน้ำสะอาด 2-3 รอบ ใช้ตะแกรงหรือตะกร้าเขย่าไปเรื่อยๆ จนน้ำใส ถ้ามีคราบตะไคร่หรือเชื้อรา ให้ใช้แปรงขัดเบาๆ ก็ช่วยได้ครับ ขั้นตอนเด็ดสุดคือ ต้มฆ่าเชื้อ ต้มเม็ดดินเผามวลเบาในน้ำเดือดประมาณ 15-20 นาที ความร้อนจะช่วยฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียได้หมดเกลี้ยง จากนั้นนำไปตากแดดจัดๆ ให้แห้งสนิท อย่าเก็บตอนชื้นนะครับ เพราะความชื้นคือแหล่งเชื้อโรค เมื่อดินแห้งแล้วก็พร้อมใช้ซ้ำได้เลย สะอาด ปลอดภัย ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ ประหยัดด้วยครับ จำไว้นะครับ ดินเผามวลเบาใช้ซ้ำได้ แต่ต้องสะอาดก่อนเสมอ ล้าง ต้ม ตาก แค่นี้เองครับ ต้นไม้ก็สุขภาพดีทุกครั้งที่ปลูกใหม่ หากเพื่อนๆสนใจเม็ดดินเผามวลเบาหรือป๊อปเปอร์ ทางร้าน Leat Grow Shop มีจำหน่ายแล้วนะครับ มีให้เลือก 5 ขนาดด้วยกัน สามารถเลือกชมได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ